เอาครับเข้าข้อยกขึ้นมาลูกนี้ใส่คารับ2ครับเปียกอำนาจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ไป1แชร์ครับ นี่ครับเก็บไปกี่แต้มครับเปียกอำนาจครับ ยังไม่ขึ้นสกอร์ครับ1หรือ2ไม่รู้ครับนะครับ กองยกขึ้นมาลูก นี้ครับ11สวยครับ11หมดแล้ว2-0ครับ ช้างศึกขึ้นนำไปครับ พี่ทองมหาธาตุยกขึ้นมาลูกนี้เปลี่ยนครับ นี่ส่งมาทีมเดียวนะครับมหาธาตุนี่ครับ เข้ารอบรองชนะเลิศได้ครับ เดินไปบอกทองหน่อยให้มันซื้อให้มันหันกล้องลงมาหน่อย อย่าแช่นาน เปียกอำนาจครับเข้าวงมาครับลูกนี้ครับ เขย่าเขย่าเหมือนย่ำ ลังมดแดงครับเปียกอำนาจดูขาครับสับไปสับมาเข้าข้อได้ ยกขึ้นมาลูกนี้ครับเปลี่ยนครับ แช่หน้าคนนานเกิน เอาครับพี่ทองครับ มหาธาตุครับ ใบที่2ครับ ยกขึ้นมาลูกนี้เปลี่ยนอีกแล้วครับนี่ครับพี่ทองครับ เปียกอำนาจไม่รีรอครับเข้าวงมาครับตีโดนรับ1ตีติดรับ2ครับลูกนี้ครับ เข้าวงมา นี่ครับดูครับ เปียกอำนาจล็อกคอได้เปียกอำนาจ ยังครับยังครับ เอาครับเข้าข้อ ยกขึ้นมาลูกนี้ใส่คารับ2ครับเปียกอำนาจ ดูหน้าตามมุ่งมั่นมากเลยครับเปียกครับ เตะทารอตีสวดคืนครับยังเสีย2อยู่ ครับ เขี่ยครับลูกนี้ครับ พี่ทองมหาธาตุครับ เสียอยู่2คะแนน เข้าวงมาครับลูกนี้ครับ ดับขึ้นมา ครับเปลี่ยนอีกแล้วครับพี่ทองครับ เหนียวแน่นเหลือเกินครับ เปียกครับเปียกครับทองไม่ยอมครับ เดี๋ยวดูจังหวะซอยขาของเปียกอำนาจครับนี่ครับ หาสเต็ปหา เหลี่ยมครับนี่ครับยึกยักยึกยักครับ1ครับ2ครับ ยังไม่เข้าล็อกครับ3 4ยกขึ้นมาลูกนี้ใส่คายแล้วครับเปียกอำนาจ โอ้โหเก็บ2คะแนนไปครับ เป้ทรอทำอะไรไม่ได้ครับเหลือใบสุดท้ายยกขึ้นมาลูกนี้ เสีย2อยู่ครับ เหลืออีก1ใบในมือครับ ตีผิดไป1ใบขึ้นหลุดไป1ใบลูกสุดท้ายครับ เปลี่ยนครับ ตีโดนรับ2ครับตีติดรับ3ครับลูกนี้โอ้โหโอกาสที่เป้าจะขึ้นครับมีสูงครับลูกนี้ครับต้องกองครับ ต้องยกหน่อยครับลูกนี้ฮะ ยกขึ้นมาลูกนี้ใส่คาเลยครับ3คะแนน ได้หรือเปล่าครับ โอ้โหครับตีดีครับลูกนี้ครับ2น่าจะได้นะครับแต่3นี่ต้องวัดครับ นั่นจะได้อยู่2ครับ กองช้างศึกครับเข้ามาเก็บแต้ม โอ้โหได้ไหมครับน่าจะได้ครับ เดี๋ยวดูครับกี่คะแนนครับ วัดอีกแล้วครับ เนี่ย2ได้แล้วครับวัดลูกที่3ครับ เดี๋ยวดู scoreboard ครับกี่คะแนนครับ3คะแนนครับกลายเป็น5-0ครับ